นิ่มเลยอ่ะ
นะเอาละครับ ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พาน้องวีคอร์สมาเที่ยวเขาไผ่พัทยาครับ อ่าจุดยกของเรา แข็งแรงเอาพูดสิ แข็งแรงทนทานครับ อ่าอ่ะชี้เลยชี้ไปที่ชี้ไปที่ชุดยกเลย ชี้ไปที่งานข้างล่างเลย ตรงนู้นเลย ชี้ไปเลยอ่ะอ่ะเดินมารอบๆทางนี้ไหมเดินมารอบๆทางนี้เราอ่ะมาอ่ะเดินมาอ่ะบรรยากาศ
เอาแล้วมากี่
บรรยากาศอ่าเขาไผ่ครับอ่ะนี่เลยนะครับสมาชิกของเราที่มาด้วยกันจิ๊บ
อ๋อ เพื่อนเขาอีกทีหนึ่ง
นะครับคาริเบียนนะครับ นี่เลย บรรยากาศอืมดีมากครับดีมาก สวยนะครับ ดีมากอ่าอ่ากำลังสู้อีกคันหนึ่งนะครับ วีคอร์สเช่นกัน คันนี้ยังไม่ได้ยกครับอ่าสู้น่าดูเลยนะครับอ่าพร้อมกันเพื่อนสมาชิกเรามีจี๊ปนะครับ นี่เลยอ่ะนะครับอืมโอเค แข็งแรงเลยนะครับมาดูเส้นทางกันเดี๋ยวลองมาจอดตรงนี้อือนะฮะดูอีกคันหนึ่งครับผมคันนี้ วีคอร์สอ่ายังไม่ได้ความสูงนะครับ ยกย้อยนิดหน่อย เอ๊มาได้ครับ สู้ครับสู้ โอเค เยี่ยม อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาได้เดี๋ยวนี่เลย
ว่าไงพี่วี
พอขึ้นมาแล้วลงมาดูทางเดี๋ยวโอ้โหจะเชื่อไหมเนี่ย
เอาเอาเสือไปสองตัว
มาได้ไงเดี๋ยวดูที่นะครับ ดูดูท่านท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ดูเส้นทางล่องนั้นลึกมากนะครับ พี่บีเอาไงครับ ยอมไม่ได้นะต้องมาทางนี้นะอ่าอ่ะนะโอเค โอ้โห
ไปแล้วไปทางนู้นแล้ว
อืม
เขากำลังจะลงประจาน
อืม